วันนี้เราจะไปเมืองจำลองที่จังหวัดสมุทรปราการ เอ่อณวันนี้ก็คือตอนนี้ก็คือเราจะไปโดย บี ที เอส เส้นสุขุมวิท ทีนี้เราจะมาซื้อตั๋วตรง บี ที เอส ที่ตู้ แล้วเราก็จะไปลงที่สถานีเคหะ ที่สมุทรปราการ นะคะ เราได้ตั๋วแล้วเราก็จะไปที่ สาขา เอ้ยไม่ใช่ เราก็จะไปที่ บี ที เอส เคหะ นี่นี่นี่ เรามาถึงสถานีปลายทางเคหะแล้ว แล้วทีเนี้ยเราจะต้องต่อรถแท็กซี่หรือรถสองแถวที่จอดอยู่ข้างล่างเนี่ย เพื่อไปต่อที่เมืองโบราณ นะคะ ถามว่ารถเยอะไหมเยอะมาก ที่จอดรอ เราก็มาถึงแล้วเมืองโบราณจาก บี ที เอส เคหะ ซึ่งเป็นสถานีสุดท้าย มาเรื่อยๆประมาณ ห้า กิโล นะคะ ก็จะมาถึงเมืองโบราณ ตรงนี้ก็คือด้านหน้าก็จะเป็นจำหน่ายตั๋ว ก็คือจำหน่ายบัตร เราก็เข้าไปดูว่า เอ่อ ราคาบัตรต่อท่านเท่าไหร่ ทีนี้เขาให้เปิดตั้งแต่เขาเปิดตั้งแต่กี่โมงนะ เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม
เก้าโมง ใช่แต่ว่างดขายบัตรก็คือหกโมงเย็น
อ๋อ งดขายบัตรหกโมงเย็น
ใช่ปิดขายบัตรหกโมงเย็นแต่ว่าอยู่ได้จนถึงแค่ทุ่มหนึ่ง
อ่ะ โอเค
เออ
นี่เราเข้ามาก็ บ่ายสามครึ่งแล้ว เราดูว่าเขาให้แผนที่มาว่ามีที่ไหนน่าสนใจบ้าง เยอะมาก หน้าตาเป็นแบบนี้ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง จุด แต่เราคงไปได้แค่ ที่เขาเกริ่นเกินมาประมาณ นี้ ประมาณนี้ สิบ จุดก็พอ วันนี้แค่นั้นพอ นะคะ แรกที่เรามาก็คือเอ่อมหาวชิรธรรมนะคะในในนี้ สถานที่ ดูดูสวยสวยงามสวยงามมาก ประมาณว่าเป็นทองทั้งทั้งวิหาร แล้วเราเข้ามาดูว่าข้างในข้างในไหนเนี่ยเราเข้าไปได้ไหม บรรยากาศข้างในดีมากๆเย็น แล้วก็เสียงพระ บทสวด นี่บอกว่าอะไรเสียงพระเสียงบทสวดของพระ
เสียงบทสวด
จุดนี้ที่เราเห็นก็คือพระที่นั่งปราสาทสันเพชร นะคะ แต่เราก็คือต้องเดิน ข้ามสะพานไปดูนะคะเพราะเราตรงเนี้ยอ่ะบริเวณยืนที่เรายืนอยู่เนี่ยก็คือซุ้มขุนแผน นะคะ แต่เราจะไปฝั่งนู้นข้ามสะพานไปฝั่งนู้น ค่ะ ต่อมาเราก็มาชมพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นทางภาคเหนือ แล้วจุดจุดนี้ก็จะเป็นของจังหวัดสุโขทัย ก็ จะจำลองพระ หลายๆองค์นะคะ จุดนี้ก็จะเป็น ปราสาทหินพิมาย ก็เข้าไปดูสถานที่ จำลอง ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มของปราสาทหินพิมายว่าจำลองได้เหมือนหรือเปล่านะคะ แล้วเราจะไปดูของจริงใน อี พี ต่อไปที่ ปราสาทหินพิมายที่จังหวัดนครราชสีมา ค่ะ
ซึ่งน่าจะเป็น อี พี ต่อไป
ต่อไป
นะคะที่มันเป็นแผนของเราอยู่แล้วที่เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวไปชมปราสาทหินพิมายกัน อ่ะเราจะเดินไปดูอะไรกันต่อคะ
เราก็จะเดินไปดูปราสาทหินพนมรุ้ง
จังหวัดอะไร
บุรีรัมย์ซึ่งต้องขึ้นเขาไป
เออ อ่ะ
แต่ขอไม่ขึ้น เพราะมันต้องขึ้นเขา
อ่ะอ่ะ นี่เอานิดนึงแล้วกันนิดนึงแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว
สักแค่ป้ายก็พอ
โอ้โห
ของจริงเขาจะสูงมาก แล้วจะเดินไกลมาก ขอ จำลองแค่นี้แล้วกัน
อืม ตามใจผู้สูงวัย <laughs>
จุดนี้ก็จะเป็นของกลุ่มพระธาตุทางภาคอีสาน ก็ จะสังเกตหลายๆองค์พระธาตุก็ เยอะไปหมดเลย
โซนนี้ก็หลักๆก็จะเป็นโซนกลุ่มของพระธาตุทางด้านทางภาคอีสาน
ภาคอีสาน
และส่วนใหญ่ซึ่งก็จะมีหลายพระธาตุอยู่ ซึ่งก็ต้องดูตามแผนที่ นะถึงจะทราบว่า
ถูก
พระธาตุที่ตั้งอยู่ณบริเวณตรงนี้มีพระธาตุของจังหวัดไหนบ้างนะครับอันนี้เราก็ให้ดูภาพรวม เนาะ
ค่ะ นี้ก็จะเป็นขบวนเสด็จพระยุหยาตรา
ทางชลมาร
ทางชลมาศ
ก็จะประกอบไปด้วยเรือพระที่นั่งต่างๆ ที่ใช้ใน พิธีเสด็จทางชลมาร ก็ถูกมาจำลองไว้ที่เมืองโบราณแห่งนี้ มาอยู่กันตรงไหนครับเนี่ย
ตรงนี้ก็จะเป็นเขาพระวิหาร
เขาพระสุเมรุ
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
อ้าว
นี้ก็จะเป็นมณฑปพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี แต่ว่าบันไดมันก็หลายขั้นเหมือนกันเนาะ ก็ตามอัธยาศัยเลยค่ะ
เห็นแล้ว เห็นแล้วป้าท้อ
ใช่ค่ะ ไม่ไหวค่ะ
อืม
ข้างล่างดีกว่า อ่า เดี๋ยวเราไปดูต่อ ละโว เดี๋ยวไปดูว่าป้ายเขาเขียนว่าอะไร ก็คือ พระปรางสามยอดจังหวัดลพบุรีอยู่ตรงนี้นี่เอง เดินวนมาตั้งนาน ไปวนนู่นเขาพระวิหารนู่นนู่นนู่น จนต้องกลับมาที่เดิม พระปรางสามยอดลพบุรี
ในที่สุด ที่ป้าตามหาตั้งแต่แรก ตั้งแต่เข้ามา เมืองโบราณ
ใช่
อืม
เป็นอันดับต้นๆที่
ที่อยากจะมา
อยากจะมา
และสุดท้าย ได้มาในลำดับเกือบสุดท้าย
เกือบสุดท้าย
อืม
สมใจอยากตอนเย็นๆ
อืม
ถ้า เดินชิวๆก็น่าจะมาประมาณตอนเย็นๆ แต่ถามว่าถ้ามาตอนเย็นๆ เวลาก็จะน้อย ก็สถานที่ก็จะดูไม่ครบ
อืม
แต่ถามว่าถ้ามาเย็นๆ แล้วเดินเล่นแบบนี้มัน มันไม่ร้อน
สวยนะบรรยากาศมันได้มันไม่ร้อนลมเย็นๆอ่าแล้วแดดไม่แรงอ่ะ
ใช่ แล้วแดดมันส่อง ใช่
ทำให้ให้เขาเรียกอะไรนะสถาปัตยกรรมที่ ที่
มันดูเด่นขึ้น
เออใช่ดูเด่นขึ้น
จากแสงอาทิตย์ที่แบบยามเย็นแล้วก็ส่องมาตามปราสาทตามวิหาร มันจะดูแบบเป็นสีที่ที่สวย
มันดูซอฟต์อ่ะ
แล้ว ใช่ แล้วเดินดูมันก็จะดูแบบชิลๆอ่ะไม่ร้อน
อืม
เดินง่าย
อืม
แต่แค่ถ้าจะปีนขึ้นตามเขาหรือตามวิหารก็ไม่ไหวเหมือนเดิม
อืม ก็ยังไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักของป้า
ใช่ แล้วพอตกเย็นๆเนี่ย นี่ประมาณเกือบหกโมงเย็นเนี่ย ก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็นั่งตามสนามหญ้า มันก็ ดูโอเคอ่ะ แล้วบรรยากาศล้อมรอบตรงสนามหญ้าเนี่ย มันก็จะเป็นวิหาร หรือ สถานที่ต่างๆที่ดูแล้วมันก็ก็สวย แล้วก็จะมีเพลงบรรเลงให้ฟัง ก็เพลินดี ก่อนกลับ ก็มานั่งชิวๆที่สนามหญ้า ในเมืองโบราณ
อืม
ตอนพบค่ำ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไงอนุสาวรีย์ของเจ้าของที่เป็นคนสร้าง
อ๋อ
นะก็จะเป็นของคุณเล็กและคุณประภัยวิริยพันธ์
อือฮะ
ก็คือเป็นคนที่ เอ่อริเริ่มสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
อืม
อ่านะครับโดยในพื้นที่เท่าไหร่นะแปดร้อยไร่
แปดร้อยไร่ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาพระอรหันต์ เข้าใจว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งที่ ที่น่ามา สวยมากแล้วก็กว้างมาก เราก็จะมาเดินเล่น ในศาลาพระอรหันต์นี้
เป็นศาลาสีเหลือง
กับ
ตัดด้วยหลังคาสีเขียว
ใช่
ก็แต่ดูความความใหญ่โตนี่ใช้ได้เลยอ่ะ
อืมข้างล่างก็จะเป็นน้ำ
อืม
แล้วก็มาตอนเย็นๆเนี่ยประมาณห้าโมงกว่าก็อากาศดีมาก
ไม่ร้อน
ลมเย็น
ซึ่งวันนี้เราก็คงจะน่าจะปิดคลิป เอ่อเมืองโบราณกันที่สถานที่ศาลาพระอรหันต์
ใช่ศาลาพระอรหันต์ที่นี่
สวยๆแห่งนี้อืม
นะคะ
นะกับบรรยากาศช่วงเย็นพระอาทิตย์ตกดินที่จะค่อนข้างจะจะสวยมาก
อือหือ
นะครับก็โอเคก็คงขอปิด เอ่อทริปนี้แต่เพียงเท่านี้แล้ว
ไปเจอกันทริปใหม่
อ่าแต่
ที่ไหนดี
ก็ยังไม่บอกเพราะเราเองก็ยังไม่รู้
ก็ ยังไม่รู้ อืม
<laughs> โอเค